Rainbow Cute Channel
สวัสดีค่ะทุกคนก็กลับมาอยู่กับช่อง Rainbow Cute Channel อีกแล้วนะคะ วันนี้เนี่ยเราก็จะมารีวิวแพ็คใหม่อีกเช่นเคยนะคะทุกคน ซึ่งแพ็คใหม่ในวันนี้นะคะ ก็จะเป็นแพ็คเฟอร์นิเจอร์ต้อนรับกลับบ้านสำหรับแพ็คนี้ก็จะได้ทั้งบ้านนะคะ แล้วก็ได้ทั้งเฟอร์นิเจอร์ทั้งหมด 56 ชิ้นด้วยกันเลยนะ บ้านหลังนี้นะคะก็จะมีทั้งหมด 2 ชั้น ส่วนวอลเปเปอร์กับสีพื้นนะคะ ก็จะมีวอลเปเปอร์ 3 อันกับสีพื้น 2 อัน อันนี้นะคะก็จะเป็นเฟอร์นิเจอร์ของบ้านหลังนี้เลยนะคะ สไตล์ก็จะเป็นแบบสีน้ำตาลมินิมอลแบบนี้สำหรับแพ็คนี้เนี่ยก็จะมาในราคาที่ 79 บาทเท่านั้นนะ หน้าตาของตัวบ้านในแพ็คนี้นะคะ ก็จะเป็นแบบนี้เลยนะ ตัวบ้านของเขาเนี่ยก็จะเป็นแบบว่าสไตล์สีขาวๆ เดี๋ยวเราเนี่ยจะเข้าไปดูภายในตัวบ้านกันดีกว่านะคะ โอเค ตอนนี้เราก็มาอยู่ภายในตัวบ้านแล้วนะคะทุกคน ซึ่งโซนแรกเนี่ยก็จะเป็นโซนหน้าบ้านนะ โซนหน้าบ้านของเขาก็จะให้แบบพื้นที่มานิดเดียวเท่านั้นนะคะ เปิดเข้ามาก็จะเจอกับห้องตรงนี้นะ แล้วก็จะมีลิฟต์ให้ด้วย ถัดมาฝั่งนี้นะคะ ก็จะเจอกับห้องโถงใหญ่อีกหนึ่งห้อง ซึ่งห้องนี้นะคะก็จะมีประตูบานเลื่อนขนาดใหญ่เลย เราก็สามารถออกไปที่สวนตรงนี้ได้นะคะ เหยียบออกมาอีกนิดนึงนะคะ ก็จะเจอกับโซน outdoor ข้างนอกนะ ตรงนี้ก็จะมีหลังคาให้เราด้วย แล้วก็สนามหญ้าตรงนี้ด้วยนะคะ มาดูกันต่อที่โซนชั้น2นะคะ ฝั่งซ้ายเนี่ยก็จะเจอกับห้องโถงใหญ่แบบนี้อีกหนึ่งห้องนะ ซึ่งห้องนี้เราก็เอาไว้ทำเป็นห้องนอนก็ได้นะคะ ฝั่งขวาก็จะมีห้องเหมือนกัน มีหน้าต่างด้วย แล้วก็จะเป็นห้องแบ่งชั้นแบบนี้เลยนะคะ นี่มีระเบียงให้เราด้วย โอเคค่ะทุกคนต่อมาเนี่ยเราก็จะมาดูเฟอร์นิเจอร์กันดีกว่านะ สำหรับชิ้นแรกก็จะเป็นเตียงนอนนะคะ มีทั้งแบบเตียงนอนเดี่ยวแล้วก็เตียงนอนคู่แบบนี้เลยนะ ธีมสีของเขาก็จะเป็นสีน้ำตาล สีเหลือง โต๊ะข้างเตียงนะคะ ก็จะมีตู้ลิ้นชักแบบนี้1ตู้ แล้วก็โต๊ะวางของสีเขียวอีกหนึ่ง พรมเช็ดเท้าสำหรับแพ็คนี้เขาก็ให้มาแค่ชิ้นเดียวนะคะ จะเป็นพรมสีครีมอันนี้เลย กรอบรูปเนี่ยก็จะให้มา2ชิ้น ชิ้นแรกก็จะเป็นกรอบรูปที่เป็นรูปบ้านแบบนี้นะคะ อีกอันนึงก็จะเป็นเหมือนกระดานนะทุกคน ซึ่งเราเนี่ยก็สามารถเอาโปสการ์ดอะไรต่างๆมาติดบนนี้ได้ ชั้นวางของติดผนังนะคะ ชั้นแรกเนี่ยก็จะเป็นตู้เก็บของแบบนี้เลยนะ มีประตูเปิดปิด แล้วก็ชั้นวางของไม้ ชั้นไม้ <laughs> นี่มีทั้งแบบสั้นแล้วก็แบบยาว ส่วนอันสุดท้ายนะคะ ก็จะเป็นเหมือนบันไดเลยอะทุกคน ดูดิ มันน่าจะเป็นบันไดให้เราปีนขึ้นไปหรือเปล่าตรงนี้ หรือว่าเป็นชั้นวางของ แล้วก็ผ้าม่านนะคะ พี่ไม่แน่ใจว่าแพ็คนี้เขาให้ผ้าม่านมาหรือเปล่า ถ้าให้มาน่าจะเป็นอันนี้มั้งนะทุกคน ต่อไปก็จะเป็นตู้นะคะ ตู้เก็บของนี่ จะเป็นทั้งชั้นเก็บของแล้วก็ข้างล่างเนี่ยจะเป็นลิ้นชักให้เราด้วย ส่วนชิ้นสุดท้ายนะคะก็จะเป็นราวห้อยเสื้อผ้าแบบนี้เลย ว้าว เปิดออกมาก็จะเจอกับฝุ่นนะคะทุกคน มีแบบว่าที่ชั้นวางของที่เราสามารถเปิดปิดประตูตรงนี้ได้ด้วยนะ โอเคค่ะ โดยรวมเนี่ยเฟอร์นิเจอร์ในห้องนอนนะคะ ก็จะมีเท่านี้เลย อันนี้ใช่ของแพ็คนี้หรือเปล่าอะทุกคน อ่างอาบน้ำสีขาว พี่ไม่แน่ใจเหมือนกัน แล้วก็จะมีใยแมงมุมให้เราด้วย อุปกรณ์ทำความสะอาดก็ให้มา1ชิ้นนะทุกคนจะเป็นตู้เก็บของใส่อุปกรณ์นะคะ นี่ เปิดประตูออกมาจะเป็นไอ้นี่ทุกคน เครื่องซักผ้ากับเครื่องอบผ้า แล้วก็จะมีไม้ปัดขนไก่นะคะ มีผ้าขนหนูด้วย ว้าว โหมดต่อมานะคะ ก็จะเป็นโหมดห้องครัว ของชิ้นแรกเนี่ยก็จะเป็นตู้เย็นขนาดบิ๊กเบิ้มเลย มี2ประตูแบบนี้นะคะ ต่อปุยก็จะเป็นโต๊ะนะคะ ทุกคน โต๊ะกินข้าวนี่ชิ้นแรก ชิ้นที่2จะเป็นโต๊ะทำงานนะคะ มีลิ้นชักด้วย ชิ้นที่3ก็จะเป็นโต๊ะน้อยๆ เก้าอี้ตัวที่1 เก้าอี้ตัวที่2แล้วก็อันนี้จะเป็นเบาะรองนั่งนะคะ มีทั้งแบบใหญ่แล้วก็แบบน้อยเลย เก้าอี้ตัวสุดท้ายนะคะ จะเป็นเก้าอี้ไม้แบบนี้ มาดูกันต่อที่โหมดห้องนั่งเล่นนะคะ ของชิ้นแรกเนี่ยก็จะเป็นโซฟามินิมอลสีขาวแบบนี้เลย เป็นโซฟาตัวใหญ่บิ๊กเบิ้ม ต่อปุยจะเป็นเตาผิง คืออันนี้พี่ชอบมากเลยอะทุกคน มันเป็นแบบ feel เตาผิงที่เหมือนอยู่ในบ้านหรูเลยอะ ดูเรียบหรูดูแพง แล้วก็มี เขาเรียกว่าอะไร เตาผิงเหมือนกันปะเนี่ย แบบนี้นะคะ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นระแนงไม้แบบนี้นะ เอาไว้ตกแต่งห้อง แล้วก็ มี เขาเรียกว่าใบอะไรอะเนี่ย ใบห้อยๆแบบนี้นะคะ ของใช้กระจุกกระจิกของชิ้นแรกก็จะเป็นที่ใส่ของแบบนี้เลย ของชิ้นที่2นะคะ ชิ้นที่3ก็จะเป็นน้องเสือ ชิ้นที่4ก็จะเป็นหมอนพิง หมอนพิงเขาน่าจะให้มา2แบบนะคะ สีเหลืองกับสีครีม อันสุดท้ายก็จะเป็นแบบนี้นะ จะเป็นเทียนแล้วก็มีแจกันดอกไม้ด้วย กล่องเก็บของนะคะ มีทั้งแบบชิ้นใหญ่แล้วก็แบบชิ้นเล็กนะ เราก็สามารถแบบพับเก็บแบบนี้ได้เลยต้นไม้นะคะ เขาก็ให้มา3อันด้วยกันนะ อันแรกก็จะเป็นต้นแบบอันที่2 แล้วก็อันที่3จะเป็นแจกันดอกไม้ อันนี้ก็จะเป็นของกระจุกกระจิกนะคะ ทุกคนจะเป็นเขาเรียกว่าลูกอะไรลูกสนใช่ไหมลูกสนห้อยๆแบบนี้เลย โคมไฟชิ้นที่1นะคะ โคมไฟห้อยๆ อันที่2ก็จะเป็นแบบนี้ อันที่3ก็จะเป็นโคมไฟตั้งพื้น สีทอง อันที่4ส่วนนี้ก็จะเป็นอันสุดท้ายนะคะโอเคค่ะ โดยรวมเนี่ยของใช้ในโหมดห้องนั่งเล่นก็จะมีเท่านี้เลยนะ ต่อมานะคะนี่ก็จะเป็นของใช้ทำงานเนาะ อันแรกเนี่ยจะเป็นบันไดไม้แบบนี้นะ ส่วนอันที่2ก็จะเป็นอุปกรณ์การช่างต่างๆนะคะ มีค้อน มีไขควง แล้วก็อันนี้เนี่ยจะเป็นอุปกรณ์ทาสี นี่จะเป็นถาดสีนะ แล้วก็นี่เราสามารถแบบว่ามีเขาเรียกว่าอะไรพู่กันเนาะ แล้วเราก็ทาทาทาแบบนี้ได้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นกองเอกสารต่างๆนานา ชิ้นสุดท้ายของโหมดนี้นะคะ ก็จะเป็นป้ายอันนี้เลยนะทุกคน โหมดต่อมานะคะ ก็จะเป็นของใช้ outdoor นะ ของชิ้นแรกเนี่ยก็จะเป็นเรือนกระจกแบบนี้เลย ซึ่งแบบว่าเก๋มาก ดูสิ แล้วก็สามารถเปิดปิดประตูได้นะคะ เอาแบบพวกต้นไม้ใบหญ้ามาปลูกในนี้ได้เลยต่อไปอันนี้ก็จะเป็นเก้าอี้นั่งนะคะ แล้วก็จะมีระแนงไม้ข้างหลังด้วย อันนี้คือเก๋มาก อันสุดท้ายของอันนี้นะ ก็จะเป็นที่ย่างบาร์บีคิวแบบนี้ เปิดปิดได้เหมือนกัน แล้วก็อันเนี้ยพี่ไม่แน่ใจว่ามันอยู่ในแพ็คนี้หรือเปล่าอะทุกคน เนี่ย จะเป็นแบบว่าเสื่อปูพื้นนะคะ เสื่อปิกนิก ของอย่างสุดท้ายนะคะ ก็จะเป็นวอลเปเปอร์แล้วก็สีพื้นนะสีพื้นเนี่ยก็จะมีสีน้ำตาลแบบนี้นะคะ กับสีลายอิฐแบบนี้นะทุกคน ส่วนวอลเปเปอร์เนี่ยก็จะมีสีขาวครีมๆแบบนี้ สีเขียว อันสุดท้ายก็จะเป็นสีเหลืองแบบนี้นะคะ โอเคค่ะทุกคนโดยรวมเฟอร์นิเจอร์ในบ้านหลังนี้เนี่ยก็จะมีเท่านี้เลยนะ พี่รู้สึกว่าแพ็คนี้ก็มีเฟอร์นิเจอร์ที่ค่อนข้างที่จะน้อยไปหน่อยนะคะสำหรับพี่นะ ถ้าน้องๆชอบเฟอร์นิเจอร์ชิ้นไหนนะคะ ก็คอมเมนต์บอกพี่ใต้ล่างได้เลย เดี๋ยวคลิปหน้าเนี่ยพี่ก็จะมาแต่งบ้านหลังนี้ให้น้องๆดูกันนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe คลิปนี้เพื่อเป็นกำลังใจให้พี่ด้วยนะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า บ๊ายบาย